ลิโอเนล เมสซี่ กองหน้าซูเปอร์สตาร์ของอินเตอร์ไมอามี่กำลังอยู่ในช่วงฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้า และมีการคาดการณ์ว่าเขาอาจกลับมาลงสนามได้ในเร็วๆนี้ หลังจากที่ต้องพักฟื้นมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา เมสซี่ได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าขวา ในรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลโคปาอเมริกา เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา ส่งผลให้เขาต้องพักรักษาตัว และพลาดการลงสนามในหลายๆ นัด รวมถึงการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ กับทีมชาติอาร์เจนตินาในเดือนกันยายนนี้ ตามรายงานจากสื่อ โอเล่ ของอาร์เจนตินาระบุว่า เมสซี่กำลังอยู่ในช่วงฟื้นฟูร่างกาย และคาดว่าจะเริ่มกลับมาฝึกซ้อมร่วมกับเพื่อนร่วมทีมอินเตอร์ไมอามี่ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า อาอย่างไรก็ตาม สโมสรไม่รีบร้อนที่จะให้เขากลับมาลงสนาม โดยเกมเหย้ากับฟิลาเดลเฟียยูเนียนในวันที่ สิบสี่ กันยายนนี้ ถือเป็นวันที่น่าจับตามองว่าเขาอาจจะกลับมาลงสนามได้ การกลับมาของเมสซี่จะเป็นการเพิ่มพลังให้กับอินเตอร์ไมอามี่ในการแข่งขันศึกเมเจอร์ลีกซอกเกอร์สหรัฐ และจะเป็นที่จับตามองของแฟนบอลทั่วโลก